ยาวครับไปติดตามกันต่อที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเดี๋ยวรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุดินบริเวณอาคารผู้สูงอายุวัดพระธาตุดอยกองมูยุบตัวครับเนื่องจากฝนตกต่อเนื่อง ที่วัดพระธาตุดอยกองมูตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบดินบริเวณอาคารผู้สูงอายุวัดพระธาตุดอยกองมูที่ยุบตัวหลังจากฝนตกหนักต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันเพื่อป้องกันเหตุดินสไลด์สร้างความเสียหายแก่วัดและความปลอดภัยของประชาชน
เบื้องต้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะได้มีการมอบหมายให้กองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเบี่ยงเส้นทางของน้ำค่ะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดดินยุบตัวเพิ่มอีกนะคะและใช้เครื่องจักรปรับหน้าดินลดความชันป้องกันเหตุดินสไลด์พร้อมทั้งมอบหมายให้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนประสานผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบโครงสร้างของดินและการยึดเกาะของดินเพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ถ้าติดตามจริงๆเมื่อวานตอนเย็น